ได้ได้ได้
นี่ครับดอ หาถ้วยมาหน่อยครับหาถ้วยมาหน่อยครับโอ้เหมือนเลยครับนั่งบนสะพานลอยนี่แม่งโคตรเหมือนเลยครับ
เพิ่งมาจากไอเอาสักเอากับสปายครับเพิ่งมาจากเอากับ
มึงเอากับสะพานมันเสร็จๆครับโอ้ย
ไอ้จงมึงอย่าเอิดนะ
มึงดูครับมึงดูครับดูครับดูครับ นี่ครับไข่ขึ้นครับไข่ขึ้นมึงเอาจากสปายมาเสร็จครับ
เสื้อเสื้อมันอยู่ไหนอะ
เท่นี่เท่นี่เท่ถอดเสื้อไม่โคตรเท่
สุดยอดครับพี่เอาครับ
เร็วดอปดาวิบแล้วดอ
กับมึงท้ายเลย
กำลังใส่เสื้อตอนนี้กำลังหัวเสร็จครับ
เออโอ้ยเพิ่งเสร็จครับนี่ใส่เสื้อครับ
ใส่เสื้อครับตอนนี้ใส่เสื้อ
นั่งครับคนไทยคนนะครับนั่งนั่งจิตอยู่ครับ
นั่ง
ไหนไหนมึง
นั่ง นั่งกินอยู่ครับ
นั่งจิตอยู่นะ นี่ครับคนไทยจง เฮ้ยเซฟตา
ถอดปลอมมั่งไหนถอดปลอมมั่ง
เออถอดปลอมไงนี่ นี่ครับบุคคลที่ไปไปช่วยกันถอดนะครับนี่ครับบุคคลที่ไปช่วย
นี่ครับ คนที่ตั้งถอดครับ
นี่ไปแล้วครับ